ก็ขอเป็น critical หรือไม่ก็โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณ จี เอ็ม ข้าพเจ้าขอร้องเถอะ ไปหนึ่งสอง ไป สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ Channel DadDy ติดเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Onepunchman The Strongest อีกเช่นเคยนะครับ ก็ในที่สุดครับก็มาถึงวันที่เราจะเอาของทองทั้งหมดครับ มาเปิดให้ดูกันเลยนะครับ วันนี้ครับ ตามที่ได้พูดกันเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะ นี่เลยครับ ก็เป็นชุดสีทองนะครับ ธรรมดา สองร้อยแปดสิบ เศษครับ สิบสี่ ชิ้นนะ แล้วก็มีพวกเซตป่าเถื่อนครับ อีก สี่สิบ เศษ สอง ชิ้น แล้วก็มีนี่ครับอุปกรณ์สีส้ม ลูกลานสีส้มนะครับ มีพวกแฟลชมือปืนมักมายากลอีก เจ็ด ชิ้นครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เศษ แล้วก็จะมีมือปืนครับอีก สี่ ชิ้น สุดท้ายครับก็จะเป็นนี่เลยครับ ก็ ที่ได้แชมป์จุดพลุมานะครับ ก็เป็นเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูนะครับว่าเราจะได้ออฟเสริมเป็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นช่วยกัน ติดตามนะครับ ก่อนที่จะไปชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กันต่อไปนะครับผม มาครับมาเริ่มกันด้วยสิ่งแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือนี่ครับโมลอสครับ เนื่องจากมันตายไปแล้วเราก็มาเปิดกันครับว่าเราจะได้ของทองไหม ไปกันเลยครับบลึบสีทองไหมไม่มีครับ เกลือล้วนครับผม ก็หลังจากนั้นครับเราก็ไปเริ่มชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะอย่าลืมนะกดไลค์ให้ก่อนนะครับ มาครับคิดว่าจะได้อะไรมั่งก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ ขอให้ได้ใช้สัก สองสาม ชิ้นก็ยังดีครับ ธรรมดานี่อยากได้นักรบมากเลยนะ อันนี้ก็อยากได้ป่าเถื่อนออฟสวยๆ อันนี้ก็ อืมมือปืนก็ดีนะ แต่แฟตก็ได้ครบ ถ้าได้แฟตอีกก็โอเคครับ ไม่มีปัญหาครับ งั้นเรามาเริ่มกันด้วย อันนี้ก่อนแล้วกัน สีม่วงเนาะ ไปครับ เอาป้องกันออกไปให้หมดก่อน ป้องกันไปละ เดี๋ยวพอเริ่มโจมตีโจมตีเมื่อไหร่เราจะเริ่มนะครับ ปึ๊บ นักบวชป้องกันครับ ไปกันต่อเลยครับ อือหือนี่ เอช พี เอช พี ธรรมดา ปึ๊บ โจมตีต้านทาน ปึ๊บ นักรบ โจมตีป้องกัน โอ้โห ขนาดสีม่วงยังไม่ดี ดูดิครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ปึ๊บ ตรงนี้เป็นอะไร เอช พี เปอร์เซ็นต์ไป เราขอย้ายเซิร์ฟสักนิดนึงนะ เผื่อมันจะดีขึ้น ไป นะครับ กันยาวๆ มา ปึ๊บ โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ไป ปึ๊บ โอ้โห เอช พี ป้องกัน สีม่วงนี่มันไม่ดีเลยอ่ะ โอ้โห ป้องกัน เอช พี เพื่อนๆ เนี่ย ป้องกันโจมตี โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ปรึ้ง ไป รองเท้าสายฟ้าโจมตีครับ เรามาเปิดมือปืนก่อนแล้วกันนะ เอา เอา สีม่วงออกมาก่อน ไปที่อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นหมวกครับ ปึ้ม ของหมวกมาแล้ว เอาลืมดู อันนี้เรามาเปิดกัน ต่อไปก็เป็นรองเท้าปรึง อ๋อเป็นไง เอช พี ต้านทาน อันนี้เป็นเสื้อ ไปครับ เอช พี ต้านทาน ปรึง โจมตี เอช พี เฮ้ยน่าจะดีแล้วนะขอลองม่วงอีกทีนึงไป ป้องกันแม่นยำมีแต่ป้องกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมาชิมลางกันหน่อยไหม ชิมลางกันหน่อยชิมลางกันหน่อย ป้องกันอีกแล้วชิมลางเป็นอันนี้แล้วกันสักสองชิ้นนะธรรมดานะนักรบนะครับ มาครับลุ้นไปพร้อมกันครับหนึ่งสองสามไป โอ้โหต่อสู้ต่อสู้ไม่มีออฟเสริมมีไหมอ้าวโอ้ยลืมดูเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนครับขอเข้าไปดูหน่อย โอ้ยมันกดผิดแต่เพื่อนๆแป๊บหนึ่งครับ เลือกเป็นตามลำดับ โอ้มันมีแต่ต้านทานโจมตีอัตราต้านทานนะครับ มาอีกชิ้นหนึ่งครับไปกัน สามสองหนึ่งไป มีชุดสูทเอ้ยได้อยู่ชุดสูทก็ได้อยู่เป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี ต้านทานหรือ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์โจมตีป้องกันมันจะไม่ดีเลยใช่ไหมในวันนี้ มันจะไม่ดีจริงๆใช่ไหมครับ ไปสีม่วงป้องกันโอ้โหสีม่วงไปเอาให้หมด เฮ้ยจุดตีตามที่คนมาแล้วแล้วเราต้องไปเปิดนี่ก่อนเลย ไหนก่อนดิอันนี้สองชิ้นไป ลำลองโจมตีต้านทานอีกแล้วอะไรครับเนี่ย ไปอีกชิ้นหนึ่ง ปึ๊บ มาเฟียโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ชึบ ป้องกันอีกและป้องกันความเร็ว โอ้ยอะไรกันเนี่ย ไปครับไปกันต่อ โจมตีป้องกันเฮ้ยป้องกันมันมาทุกชิ้นเลยอะเพื่อน โอ้โห โอ้จะสุ่มดีไหมเนี่ยเลิกซะดีไหมนะ เฮ้ยเหนื่อยใจจังเลย เอาเป็นอะไรก่อนดีอะเอาเป็นนี่แหละนะ อีกสักสองชิ้นแล้วเรามาจะเปิดมือปืนชุดนี้กันครับ ไปนะ เฮ้ย ส่งกำลังใจมาหน่อยนะครับ มา ต่อสู้อีกแล้วเสื้อตัวเดิมด้วยโอ้โอ้โหป้องกันป้องกันเปอร์เซ็นต์ครับ ตั้งแต่เปิดมานี่ยังไม่มีดีสักชิ้นเลยนะ ขอสักชิ้นก็ไม่ได้เนาะ ฮะ สักชิ้นเถอะสักชิ้นสักชิ้นนักรบ มาเฟียครับโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์เท่านั้น โจมตีผลต้านทานอะไรวะเนี่ยแต่โจมตีผลต้านทานอะไรครับ ดังนั้นเราไปลุยกันที่ที่ที่อะไรดีมือปืนก่อนแล้วกันนะเนี่ยสี่ชิ้นนี้นะ ไปครับเอาเป็นรองเท้าก่อนแล้วกันเพื่อการก้าวหน้าของเรา โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตัวนี้โอเค โจมตีป้องกัน ท้อแท้ท้อถอยท้อท้อท้อสุดๆครับ ไปครับ อย่าช้ากันไป พึบ เอช พี บล็อกโอ้ อือหือ กี่ชิ้นแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยเพื่อนๆโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไอดีมันติดบั๊กปะเนี่ยย้ายเซิร์ฟอีกสักทีดิโอ้โหคนเยอะเกินเซิร์ฟนี้ ไปเซิร์ฟสี่แม่งเลย ไป จัดผู้ทำทำเพลง ฮึ เอช พี อัตราลด damage โอ้โห มันจะดีหรือจะไม่ดีเฮ้ย มันด้วงก็ไม่ใส่อันนี้มันต้องใส่ป่าเถื่อนนะครับ อ่ะกดไปต่อเลย เสื้อฮึบ เอช พี โจมตีธรรมดา โอ้โห เปิดมากี่ชิ้นแล้วครับ ยังไม่ได้เลยเลย เอ้ย เอ้ย เรามาเปิดนี้สักสองเซตก่อนแล้วกันนะครับ ไป ไปกันต่อเลย ฮึบ นักมายากลครับเพื่อนๆ เปลี่ยนละ เปลี่ยนละ มา เอาอะไรก็ได้ที่มันใช้ได้อะไม่ต้องอะไรเยอะแยะครับ โจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ไป ป้องกัน กดต่อเลย นักมายากลอีกแล้วเอ้ย โจมตี เอช พี แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ไป อัศวิน เอช พี เอช พี ธรรมดาแม่งจะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ ไปอีกอีสายฟ้า เอช พี critical อืม ก็ยังดี ยังดีกว่าทุกๆอันที่เปิดมาครับ อันนี้ แต่แม่งไม่น่าเป็นสายฟ้าเลย มันท้อจังๆเลย ไป สูตร เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ป้องกันโจมตีมันไม่ตรง ไม่ตรง ไม่เท่าไหร่ แม่งไม่ดีอีกต่างหาก เอ้ย อะไรกันครับ อะไรกันครับ เราต้องไปทำไงกันดีดับดวงด้วยการทำอะไรดี เอ้ย ทำไงกันดีเรา เราจะเอาไงกันดีครับเพื่อนๆ จะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ครับ เราอย่าไปท้อครับ เปิดไปเลย มันต้องไปป่าเถื่อนแล้วกัน ป่าเถื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเหลือสี่สิบหมดก่อนทุกอย่างกันเดี๋ยวจะไปป่าเถื่อนละ ไปครับ นี่นักดาบ นักดาบโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ไป เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์โอเคอยู่ ไปครับ ต่อเลย ดีแล้วเราต้องไป ต่อสู้ เอช พี ความไว โอ้ได้อยู่ ตอนนี้จังหวะนี้แหละ เราต้องใช้จังหวะนี้ด้วย โอ้โห เอช พี ป้องกันป่าเถื่อน มาใหม่ครับ อุปกรณ์ รุกรานไปครับ อุปกรณ์รุกราน ลุยไป มือปืน รองเท้ามือปืนไป เอช พี เอช พี เอช พี ไม่ใช่ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะเพื่อนเพื่อน โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์มันไปไหนหมดนะครับ รองเท้าไอ้นี่รองเท้ามือปืนต้องเป็นโจมตีนะที่จริง ไปครับ อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะยากล เอช พี เอช พี ธรรมดา ไปอีก ชุดหนึ่ง โอ้โห มือปืน เอ้ย โอ้โห นึกว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ตาย อย่างนี้ตาย เปิดอย่างนี้ตายเนี่ย โจมตี critical เนี่ย เป็นโจมตีคิก็ได้แม่งเอ้ย จะได้ตรงเซตหน่อย ตอนนี้สี่สิบหมดแล้วนะครับ มา เรามาเปิดอันนี้หมดก่อน ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ เปิดให้หมดก่อน ปึ๊บ เปิดให้หมดก่อน เปิดไป เปิดไปให้หมด ดับดวง ดึงเกม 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 จี เอ็ม ก่อน ดึงเกม จี เอ็ม ไว้ พรึบ อุปกรณ์สีส้ม เป็นอะไร โอ้โห ป้องกัน ป้องกันเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นลดป้องกันเนอะ โอ้โห มัน ไอ้ดีนี่มันติดปากไว้เนี่ย โจมตีเปอร์เซ็นต์ แต่แถมด้วย เอช พี ไปต่อ ไม่เป็นไร โจมตีเปอร์เซ็นต์ โอเค ได้อยู่ อันนี้ โจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่ S โจมตีเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ มา รุย เอาเป็นไล่อย่างนี้ไปทีละอันเลยนะ ไล่จากซ้ายไปขวาไปทีละอันทีละอันนะเพื่อน ไปครับ ขอกำลังใจหน่อยเถอะเพื่อนๆ ไป ลำลอง โอ้เปิดเซตมาก็ไม่ดี อัศวิน นักรบก็ไม่ได้ สูทก็ไม่ดี มาเฟียก็ไม่โอเค ถ้ามาอย่างนี้ขอดีๆหน่อยนะ พรึบ เอช พี โจมตีธรรมดา เฮ้ยในที่สุดครับ เรามาถึงอุปกรณ์สีส้ม เซตอัศวินป่าเถื่อนชุดสูทนะครับ ขอเป็นป่าเถื่อนนะครับคุณ จี เอ็ม ไปครับ อัศวิน ขอป่าเถื่อนได้อัศวิน พอมาอัศวินแม่งก็เป็น เอช พี อีกแน่เลย โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีอัตราลด damage สวยครับพี่ทุย อุ้ย โอ้ยท้อแท้จังเลยครับ เปิดมาใช้ได้กี่ชิ้นวะเนี่ยสองสามชิ้น เอช พี ทั้งนั้นล้วนๆใช้กูถึกไปไหนอะครับ จี เอ็ม เฮ้ย เอาเป็นแฟดมือปืนนะ แฟดกับมือปืนก่อน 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 เออ อย่างนี้ดิ เอ้ย ไป หนึ่ง สองลุ้นพร้อมกันครับพรึบ โจมตีแม่นยำ เฮ้ย โจมตีแม่นยำก็ก็พอได้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ โอเค โอเค พอได้อยู่ดีกว่าป้องกัน หนึ่ง สอง พรึบเขาให้ครับ ชุดสูทมาแล้วกางเกงชุดสูทก็ต้องเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์หนึ่ง สอง ชึบ โอ้ เอช พี เปอร์เซ็นต์จริง แต่ข้างบนมันเป็นสื่อเป็นป้องกันอีก โอ้ย ตาย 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 เละเทะ รอบหน้าไม่ดองแม่งละ เปิดเลยดีกว่าครับ <laughs> เหนื่อยใจอะเจออย่างเงี้ย ไปชุดนี้ก่อนนะ ผมจะไปเอาอัไอ้นี่ทีหลัง ชุดป่าเถื่อนนี่ผมน่าจะมีแค่เสื้ออย่างเดียวนะที่เป็นโจมตีคีที่เหลือนี่แม่งไม่ได้เรื่องสักอย่างนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาได้อันนี้แหละอีกอันหนึ่งที่ได้นี้มานะครับ เดี๋ยวมาเลือกกันว่าจะได้ออฟเสริมอะไรนะ พูดไปเลยกดไปเลยครับ ไม่ไม่อยากโกนอีก บอกว่าเอาแฟดกับมือปืน มาอย่างนี้ขอดีๆนะใส่กางเกง เฮ้ย พรึบ โอ้โจมตี เอช พี อีกแกอะไรวะเนี่ย สุดท้ายครับ แต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้ย หัวใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เฮ้ย เออ อันสุดท้ายนี่ เพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ขอดีๆหน่อยแล้วกันนะ พร้อมกันครับ นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย อัศวินอีกแล้วไม่ได้ปัดเถื่อนเลยวะ ไป ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอ้ โอ้ย เปิดมาแม่งไม่ดีเลยอ่ะเพื่อนๆ จบกันละ โอ้ย พวกนี้ก็เป็น status หลักนะที่ได้ดองไว้ครับ มันก็ยังไม่เปิดก็เก็บไว้อย่างนี้แล้วกัน เออ สุดท้ายนี้ก็มาลุ้นอันนี้นะครับ ว่าจะได้ออฟเสริมอะไร ที่ผมคิดไว้นะ เสื้อผมมีแล้ว กางเกงผมยังไม่อยากได้อันนี้ ก็ต้องเป็นประดับ กับอันนั้น เอาเป็น รองเท้าแล้วกันเนาะ ไปครับ ไปเลยแล้วกันบรึ้งเข้าให้ครับ มาดูออฟเสริมขอสวยๆนะ มันเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ออฟเสริมก็ขอเป็น critical หรือไม่ก็โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณ จี เอ็ม ข้าพเจ้าขอร้องเถอะ ไปหนึ่งสอง ไป โอ้ยสวยอยู่ ได้ฟูได้ได้ได้เลย เอ้ยโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมพี่น้อง แต่อันนี้มันไม่ได้มาไอ้นี่เลยครับแม่งเอ้ย สวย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ โอเค มาเรียบร้อยครับกี่ชิ้นมาเนี่ยสิบยี่สิบชิ้นก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับหายไปในพริบตาดองมาเป็นเดือน โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปดูผลประกอบการกัน ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ มาดูครับไล่ดูเลยครับตั้งแต่ไหนเอ่ยตั้งแต่นี้นะ เปิดทองมามีแวะมีแวะทองไหม อันนี้ปะ เราเริ่มจากตรงไหนนะเราจะไม่ได้ละ น่าจะเริ่มจากตรงนี้แหละสีม่วงนี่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 นับมาเลยนะหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเราสุ่มยี่สิบเจ็ดชิ้นแล้วก็การันตีหนึ่งชิ้นนะครับเรามานับกัน ยี่สิบเจ็ดชิ้นใช้ได้สามสี่ชิ้นโอ้โหพระเจ้ายอดมากเลยเจม เฮ้ย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปกันจนจบยังไงก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆยังไงก็คอนเทนต์หน้าอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ไว้เจอกันไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับวันนี้ DadDy ติดเกมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย